สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผม มางานอายุน้อยร้อยล้าน ของโรงเรียนพหลโยธินครับ ถ้าเสียงไม่ดีเดี๋ยวผมไปพากเอา ที่นี่เขาปลูกฝังให้เด็กรู้จักทำมาหากินเงินหายากแค่ไหน ลูกสาวผมก็มาขายของครับพอดีผมไหปลาร้าหักก็เลย สามารถมาช่วยลูกดูครับช่วยขายไม่ได้ช่วยยกอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะไหปลาร้าหัก ไป อายุน้อยร้อยล้าน ลูกสาวเงินทอนไม่มีครับ เราเป็นพ่อแม่เราต้องให้เขาครับ ทุนก็ออกให้ ขายได้กำไรก็ไม่แบ่ง สุดยอดเลยครับ มาหาลูกสาวกัน คุณครูเขาจะให้นักเรียนที่ลงชื่อเป็นแม่ค้า ลงมาจัดเตรียมของเพื่อเตรียมขายก่อนนะครับ แม่ค้าพ่อค้ามือใหม่ก็เตรียมตัวที่จะขายกันแล้วครับ ขายได้บ้างยัง ฮะ ขายได้บ้างยัง ยังเหรอโอเคโอเคไม่เป็นไร เขายังไม่ปล่อยคนลงมาจะขายได้ไงล่ะคุณพ่อ ผมว่ากิจกรรมอันนี้ดีมากๆเลยครับ อายุน้อยร้อยล้าน ให้นักเรียนได้รู้จักทำมาหากินและให้รู้ว่าเงินนั้นหายากแค่ไหน แล้วผมก็เห็นความสามัคคีในครอบครัวครับ พ่อแม่ลูกๆหลานๆก็จะขี่รถเอาของมาให้นักเรียนขายกันครับ ช่างเป็นกิจกรรมที่ดีครับ ตอนนี้งานจะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ผอ.กับรองผอ.ให้โอวาทในการขายของอยู่ ฝึก ความซื่อสัตย์สุจริต ให้กับเด็กๆครับ โรงเรียนนี่เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ
ได้เวลาปล่อยนักเรียนลงมาช้อปปิ้งกันแล้วครับ ร้านที่ได้รับความสนใจมากที่สุดนะครับ ก็กลายเป็นร้านน้องมีนต้านี่แหละครับ น้องมีนเอาตุ๊กตาที่ไม่ได้เล่นแล้วเอามาขายแค่ตัวละ10 บาทเองครับ แล้วก็โมเดลรถเหล็กรถญี่ปุ่นครับ จากคันเป็นร้อยขายแค่คันละ10 บาทเองครับ พอคนลุมเยอะๆแม่ค้าก็เริ่มงงครับ จนคุณจุ๋มต้องเดินเข้าไปโฉบดูหลายรอบครับ เมื่อรู้ราคาว่าตัวละ10 บาท น้องๆก็ดีใจกันใหญ่เลยครับ โอ้โห ขายของแล้วผลตอบรับดีอย่างนี้เป็นใครก็อยากขายต่อครับ ลูกๆหลานๆผู้หญิงชอบร้านน้องมีนมากครับ เพราะมีทั้งไมเมร็อกโคชินามอน Hello Kitty และคุรามิ และผองเพื่อนซานริโอ จึงได้การตอบรับอย่างดีจากพ้องเพื่อนและนักเรียนที่โรงเรียนพหลโยธินครับ มีหลานชายคนหนึ่งซื้อรถไปเกือบ10 คันครับคนเดียวเนี่ย
โอ้โหลูกสาวขายของได้ไหมคนลุมครับ แม่เป็นคนลงทุนลูกเป็นคนขายกำไรลูกก็เอาอยู่ดีครับ มานะ
ส่วนแม็กครับก็เดินซื้อของแทบทุกร้านเลยครับ
แม็กก้า
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆขายของดีๆครับ
มาอุดหนุนพี่มีนป่ะเนี่ย อุดหนุนพี่มีนเปล่าไปดูพี่มีนเด้คนลุมเพียบเลย เฮ้ยมีฟักทองขายด้วยสุดยอดเลย
แล้วมีร้านน้องคนหนึ่งครับเอาฟักทองมาขายขายหมดด้วยครับฟักทองสุดยอดเลยครับ ลูกๆหลานๆเราก็ขายของด้วยความสุขใจครับ
ลูกๆเลย
มีดนตรีสดฟัง มีวงดนตรีของโรงเรียนมาเล่นคอไปด้วยครับ เมื่อมาแล้วผมก็เลยเดินสำรวจทุกร้านครับ ของนี่มีทุกอย่างเลยครับเสื้อผ้ามือสองขนมนมเนยการ์ด
มีการ์ดของชอบแม็กด้วย น่าเอามาขาย
ของเล่นเล่เพสโต้ขนมเรโท เสื้อผ้ามือใหม่หนังสือการ์ตูน นักเรียนโรงเรียนนี้ก็ดีมากเลยครับเดินกันเป็นระเบียบเรียบร้อย
โก้กรอบไม่เป็นเที่ยอะไรคริสต์มาส
คุณครูสั่งอะไรก็ทำตามที่คุณครูสั่งทั้งหมดเลยครับ
ขายดีหน่อย
มันเลยจึงไม่เกิดความวุ่นวายที่โรงเรียนขึ้นครับ เดินไปเดินมามาเจอเสี่ยแม็กก้าครับกำลังเดินดูการ์ดอยู่ครับ แล้วแม็กก้าก็ไปสอยมาปึกหนึ่งครับ15 บาท แล้วเราก็หิวน้ำครับเราจึงให้เจ้าถิ่นพาไปสหกรณ์ที่โรงเรียนเพื่อไปซื้อน้ำกินกันครับ
ตอนนี้ครับเรามาหาเจ้าถิ่น แม่ค้าหิวน้ำ ก็เลยต้องให้แม่ค้าไอ้เจ้าถิ่นพาไปซื้อน้ำ โรงเรียนเขาครับ แม่ค้ามีนครับของเหลือน้อยแล้วครับเดี๋ยวไปเทียบกับตอนแรกที่ถ่ายวิดีโอไว้นี่10 บาท
เดินมาทีของน้องมีนแทบหมดร้านแล้วครับ รถโมเดลญี่ปุ่นก็แทบหมด
ดูครับดูครับโอ้โหตอนมาเปิดร้านของเยอะแยะตอนนี้จะหมดแล้วครับ
ตุ๊กตาก็แทบหมด แล้วแม่ค้าตอนนี้อยากเดินดูซื้อของมั่งแล้วครับ
แน่นอนจริงๆ ตอนนี้ครับเราได้พ่อค้ากิติมาศักดิ์มาขายของเดี๋ยวไปดูกันว่าขายของได้มั้งเปล่าพ่อค้ากิติมาศักดิ์อ่ะ
ไปแล้ว ไอ้น้องคนนั้นมาวนอีกบอกแถมเหมา
พ่อค้ากิติมาศักดิ์ขายของได้ไหมพ่อค้า ขายได้ไหมโอ้
แม็กก้าก็มาเฝ้าร้านแทนพี่มีนครับเพราะว่าพี่มีนเดินไปซื้อของครับ
นี่พ่อค้ากิติมาศักดิ์ ต้องจ้างเฝ้าด้วยนะพี่มีนอยากเดิน ก็ไม่เฝ้าให้ต้องจ้างเฝ้า20ถึงจะอยู่ให้ นี่ครับพอซื้อของเสร็จก็มาเล่นกันข้างนอกเลยโอ้โห ตอนนี้พ่อแม่ค้าเห็นเดินซื้อของอยู่แล้วใครขายของแทนวะ แม่ค้ากิติมาศักดิ์กับพ่อค้ากิติมาศักดิ์ครับ เด็กนักเรียนป.ไหนเนี่ยป.ประมุขปะเนี่ย โอ้โหพ่อค้าแม่ค้ากิติมาศักดิ์ว้าว สุดยอดไปเลยครับ ไม่รู้ว่าลูกมาขายหรือแม่มาขาย
สุดยอดเลยครับน้องคนนี้พับเรือกระดาษมาขายรำละ1 บาท
เราได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆครับของไม่มีพับกระดาษเป็นเรือมาขาย
แล้วแถมยังขายได้ด้วยนะครับ
อันละบาท
เป็นความคิดที่สร้างสรรค์ที่สุดยอดมากครับโอ้เยี่ยม
สุดยอดเลย